ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำซี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะก็คือมีคนเรียกร้องมาเยอะจัดๆนะครับเนาะกับเกมตัวนี้นะครับที่แบบว่าพี่สอนโหลดหน่อยพี่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับเนาะโทรศัพท์หรือว่ามือถือของผมไม่มีนะครับเนาะพี่สอนโหลดนะครับรีบด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าคนอื่นได้เล่นหมดแล้วนะครับมีการเปิดตัวแล้วนะครับเนาะแต่ Android ของผมไม่มีนะครับเนาะมือถือของผมไม่มีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับวงน้องพี่จะมาสอนโหลดแบบเข้าเล่นได้แบบ 100% เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แบบทุกคนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโหลดได้แน่นอน 100% นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เกม Car X Street นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากรู้นะครับเนาะว่าโหลดยังไงมือถือผมไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ Play Store ผมไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับใครที่เล่นใน iPhone ก็มีตั้งนานแล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนที่เล่นใน iOS นะครับก็คือตอนนี้มีการเปิดตัวมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็บางรุ่นก็ยังโหลดได้บางรุ่นก็ยังโหลดไม่ได้อยู่นะครับตอนนี้เพราะว่ายังเป็นการเปิดตัวที่แบบว่ายังไม่เต็มตัวสำหรับ Android นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากโหลดแต่เข้าใน Play Store แล้วไม่ขึ้นมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสอนโหลดแบบได้ 100% เลยละกันนะครับเนาะเพราะว่าขั้นตอนก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับเนาะแต่บางคนอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องมาเราจะมาสอนโหลดเกมนี้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งเปิดตัวสำหรับ Android นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากโหลดนะครับไม่ดูคลิปนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนาะห้ามพลาดละกันนะครับวงน้องเพราะว่าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะพี่กล้าการันตีเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเนาะก่อนที่เราจะโหลดต้องมีแอปตัวนี้ก่อนนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแอปตัวนี้นะครับพิมพ์คำว่า VPN นะครับเนาะในร้านค้าหรือว่าใน Play Store ได้เลยนะครับเนาะพิมพ์คำว่า VPN ได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนการโหลดไม่ต้องสอนก็ได้นะครับเนาะพิมพ์คำว่า VPN มันก็จะขึ้นมานะครับเนาะมันจะเป็นกาเขียวประมาณนี้นะครับวงน้องก็ไปหาดูได้นะครับเนาะมีทุกรุ่นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS หรือว่า Android นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีเกมตัวนี้นะครับก็คือเป็นเกม Car X Street นะครับเนาะถ้ายังไม่มีก็คือโหลด VPN ตัวนี้มานะครับเนาะเพราะว่ามันจะช่วยได้มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับ VPN ตัวนี้นะครับวงเนาะเพราะว่าเราจะยืมเน็ตจากประเทศอื่นนะครับเนาะเพื่อมาใช้นะครับวงน้องในการโหลดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับได้แน่นอนนะครับเนาะทำตามขั้นตอนพี่บอกนะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยเราต้องมีแอป VPN นะครับเนาะก็เป็น VPN ตัวนี้นะครับเนาะเราก็ให้เรานะครับเนาะโหลดมาแล้วเราก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับวงน้อง เมื่อจิ้มเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาโผล่อีกหน้าหนึ่งนะครับเนาะใครที่แบบว่าจิ้มเข้ามาครั้งแรกนะครับเนาะมันจะมีแบบว่าให้สมัครนะครับก็กดสมัครได้เลยนะครับก็2ขั้นตอนนะครับเนาะก็มันจะมีแบบว่าปุ่มเขียวๆให้กดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็คือนี่นะครับมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็เป็นแบบว่าแต่ละประเทศประมาณนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของอาร์เจนตินานะครับเนาะแล้วก็อังกฤษอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็มีบราซิลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ให้ทุกคนหาคำว่ารัสเซียนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าให้ทุกคนหาคำว่ารัสเซียนะครับเนาะก็มีไม่มากนะครับวงน้องนี่ครับเนาะก็คือประเทศรัสเซียก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็พิมพ์คำว่ารัสเซียนะครับเนาะหรือว่าหาคำว่ารัสเซียก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สำคัญนะครับเนาะก็คือให้ขึ้นคำว่ารัสเซียนะครับเนาะแล้วจิ้มเข้าไปตรงรัสเซียตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็คือจะใช้ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าจิ้มเข้าไปตรงรัสเซียได้เลยนะครับเนาะแล้วมันจะเจออีกซอยนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราเลือกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะอธิบายแล้วกันนะครับเนาะสำหรับซอยต่อไปนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับยังไม่ได้จิ้มก็จิ้มเข้าไปก่อนนะครับเนาะหรือว่าดูคลิปที่จบนะครับเนาะจึงไปดาวน์โหลดก็ได้นะครับจึงจะเข้าใจนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อจิ้มเข้ามาแล้วนะครับวงน้องจะเจอกับหน้านี้นะครับเนาะก็คือจะมี3ตัวเลือกให้เราเลือกนะครับเนาะก็มีทางด้านของพี่จะบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะมีเลข1เลข2แล้วก็เลข3ตรงนี้นะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับก็ให้เราหาเลข3นะครับวงน้องเพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่จุดเดิมนะครับเนาะมันจะสลับเรื่อยๆนะครับเนาะมันจะมี3ซอยแบบนี้นะครับวงน้องแต่มันจะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะให้หาคำว่าเลข3ประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือให้หาคำว่าประมาณเลข3นะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะเลข1เลข2อย่าไปสนใจนะครับเนาะเลข3เท่านั้นนะครับเนาะถึงแบบว่าจะลิงก์กับประเทศเราได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเนาะก็อยู่ที่แบบว่าเลข3นะครับเนาะ RU 3อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเนาะของพี่อยู่ตัวแรกนะครับส่วนของคนอื่นอยู่ตัวไหนก็ไม่ต้องสนใจนะครับเนาะก็หาเลข3ก็พอนะครับวงน้องมันจะอยู่ตัวไหนมันจะสลับตรงไหนก็สร้างมันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่จุดเดิมนะครับเนาะแล้วให้เราจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับวงน้องก็คือให้เราจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวเลข3นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วมันก็จะต่อนะครับเนาะก็คือเมื่อกี้นะครับเป็นปุ่มเขียวๆนะครับเนาะพี่กดไปแล้วนะครับก็ขอโทษนะครับที่กดไปนิดนึงครับก็เป็นปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับเนาะก็กดไปได้เลยนะครับวงน้องถ้ามันขึ้นสีแดงประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับก็คือขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้นะครับเนาะเราลิงก์สำเร็จแล้วนะครับเราก็มาสังเกตด้านบนนะครับเนาะก็ขวาบนนะครับสำหรับพี่จะเป็นขวาบนนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของรูปนะครับเนาะในส่วนของรูปกุญแจนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรูปขวาบนนะครับเนาะที่แบบว่าจะแสดงให้เราเห็นนะครับเนาะถ้าว่าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะจะเต็ม100นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เราจะเริ่มไปโหลดเกมแล้วนะครับเนาะสำหรับการโหลดเกมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าให้ทุกคนนะครับเนาะก็คือไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับเนาะก็เป็น Gmail ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะเป็น Gmail ธรรมดาเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าสมัคร Gmail ไม่เป็นนะครับเนาะพี่ก็แบบว่าไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเนาะหาดูใน YouTube ก็ได้นะครับน้องๆก็น่าจะมีนะครับเนาะสำหรับสมัคร Gmail แบบง่ายๆนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะทำเป็นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆให้เราไปสมัคร Gmail มา1 Gmail ก่อนนะครับเนาะก็เป็น Gmail ว่างๆก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะแล้วก็ให้เราเข้า Play Store ได้เลยนะครับเนาะพี่ก็ได้ตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับ Gmail นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับ Play Store นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะ Play Store นะครับวงน้องเมื่อจิ้มเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราค้นหาได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับเนาะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับวงน้องในส่วนของ Play Store นะครับเนาะแล้วก็ให้เราค้นหาเลยนะครับเนาะคำว่า Carxstreet นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโหลดอยู่ใน Android อยู่ที่1กิกนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะถ้าทำตามขั้นตอนของพี่นะครับวงน้องก็ถือว่าไม่มากนะครับเนาะสำหรับขั้นตอนนะครับแล้วอย่าลืมสมัคร Gmail ตัวใหม่นะครับเนาะถ้าเราไม่สมัคร Gmail ตัวใหม่นะครับก็คือมันจะไม่ขึ้นนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องได้สมัคร Gmail ตัวใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าสมัครง่ายนิดเดียวนะครับเนาะไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำนะครับก็น่าจะได้แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้สมัคร Gmail ตัวใหม่นะครับเนาะก็ไปสมัครก่อนนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะมาลิงก์นะครับเนาะในส่วนของ VPN นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับพี่ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับเนาะแต่พี่แนะนำนะครับวงน้องก็คือเวลาดาวน์โหลดนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มดาวน์โหลดแล้วนะครับเนาะพี่แนะนำให้เป็นเน็ตตัวเองนะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะมือถือไม่รองรับนะครับก็ต้องได้อดทนรอนะครับเนาะใช้เน็ตรัสเซียนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือตัวเองนะครับเนาะรองรับเกมนี้นะครับก็ใช้เน็ตตัวเองดีกว่านะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะเร็วมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็โหลดได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะจิ้มโหลดแล้วก็มันจะโหลดให้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครยังไม่มีนะครับเนาะก็ลองวิธีพี่ดูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็การปิดก็เหมือนเดิมนะครับเนาะบางทีแบบว่าคนไหนอยากปิดนะครับก็คือให้เรานะครับเนาะเข้ามาตรงนี้นะครับ VPN นะครับเนาะแล้วก็กดตรงสีแดงตรงนี้นะครับเนาะเพื่อเป็นการปิดนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าปิดง่ายๆประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เข้าเล่นเกมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็เข้าเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าภาพโคตรสวยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า VPN ตัวนี้ช่วยได้นะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือใครที่แบบว่ามีมือถือแรงนะครับเนาะภาพจะสวยจะจัดเลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็สามารถปรับภาพลงมาได้นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมหลายๆคนขอมานะครับเนาะอยากให้พี่สอนโหลดนะครับวันนี้พี่ก็มาสอนโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตัวเกมนะครับเนาะก็ทำตามที่พี่บอกได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็ถือว่าวันนี้ไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Roblox มาทำเกี่ยวกับ Free Fire เลยนะครับเนาะแต่มาสอนโหลดเกมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากให้พี่ทำแบบไหนก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะแล้วพี่จะไปทำให้ละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย